วันนี้เราจะมาแต่งหน้าลุคไปโรงเรียนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน เมื่อคืนคือนอนห้าทุ่มกว่าๆแล้วดูตาบวมมาก ไปงานวัดมาทุกคนแล้วเล่นไอ้ที่มันเป็นหมุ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 นอย่างเงี้ย คนอื่นเขาแบบเล่นกันแต่เรา นั่งสูดยาดมอยู่อย่างเงี้ยทุกคนคือมันไม่ไหวอะนี่เดี๋ยวเราลงบำรุงก่อนนะคะแคนโนซองฟ้า เชลสิวตัวนี้ก็ใช้ทุกวันเลย ใช้ตอนกลางคืนด้วยอันเนี้ยโอเค ต่อไปทากันแดดนะคะ หมดแล้ว เอาอันอื่นก่อน ทากันแดด โอเค เบิกตัวกระเป๋าเครื่องสำอางใหม่ นี่ไปซื้อกระเป๋าเครื่องสำอางมาใหม่แล้วนะคะทุกคน คืออันเก่าคือน้องไม่ไหวจริงๆดำปิดปีเลย กระเป๋าเครื่องสำอางใหม่คือมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ชึบชึบชึบเปิดแล้วก็ปิดได้อย่างนี้เลย มาลง cushion กันก่อนนะคะ อืม เราจะแต่งหน้าลุคไปโรงเรียนให้ทุกคนได้ดูนะคะ เราจะแต่งแบบอ่อนๆนะคะ ลืมบอกไปเลยว่าตอนนี้